ก็สำหรับเพลงที่ได้รับนะครับวันนี้นะครับก็เป็นเพลงสากลนะครับค่อนข้างเก่าแล้วเหมือนกันน้องๆเนี่ยไม่เคยได้ยินเลย เป๊กว่าตอนนี้เป๊กโชคดีที่มีคุณครูทันกับคุณครูฟ้าใสเนี่ยมาช่วยเป๊กสอนใช่ไหมครับ
Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star.
คือต้องแบบละเอียดอะแปลว่ามันต้องเป็นคนที่ละเอียดต้องรู้จัก nature ของเด็กว่าเด็กคนนี้อะไรที่เขาอ่อนอะไรที่เด็กคนนี้เก่งแล้วเราจะต้องแบบผลักดันอะไรเงี้ย
Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me.
เป๊กว่าโชคดีตรงที่ ทีมของเป๊กได้เด็กที่ค่อนข้างแบบ อินเตอร์อะ คือได้เด็กที่ออกเสียงภาษาอังกฤษชัดเจน คือผมถามว่าตอนนี้ให้คะแนนความมั่นใจของตัวเองเท่าไหร่เขาบอกผมให้80ครับผม70พี่ผม85แต่ความหล่อผมให้100อะไรเงี้ย
ผม70นะแต่ถ้ารวมความหล่อของผมด้วยนะ
นี่ไง
ล้านเต็มนะล้านเต็ม ต้องถามด้วยเหรอว่าใครจะเข้ารอบใน4คนนี้ คนเดียวคนเดียวเพลงเนี้ยเขาวัดกันที่หน้าตาถึงผมไม่หล่อมากแต่ท่ายากได้คะแนนเต็ม
Where to live today.
ผมมั่นใจว่าผมจะได้เข้ารอบครับเพราะผมหล่อที่สุด
แต่เราต้องมีความมั่นใจว่าเราน่าจะเต็มที่เราต้องสู้ได้แน่นอนนะครับยังไงขอให้เชียร์ทีมผมด้วยแล้วกัน
Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hands and hold me. Show me what love is, be my guiding star. It's easy. Take me to your heart.
Hiding from the rain and snow, trying to forget, but I won't let go. Looking at the crowd the street, listen to my own heartbeat. So many people all around the world, Tell me where do I find someone like you, girl? Take me to your heart, take me to your soul, take me your heart before I'm old. Show me what love is, haven't got the clue. Show me that wonders can be true.
They say nothing lasts forever. We're only here today. Love is now or never. Bring me far away.
Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star. It's easy. Take me to your heart.
เห็นที่เคยอยู่บ้านเหนือ เจ้าจากไปตั้งแต่วันสงกรานต์ พรที่เคยอยู่บ้านกลาง ก็ไปตั้งเมินยังบ่ฮู้ข่าวเลย
ต่างคนต่างไปทางส่วนด้านเฮาบาดเดียวมันตานหา บ่าวเลยนอนอ้างว้างสหาอีนางมันสิ่งแสนยากเย็น
เบื่อบ้านเฮาก็ไป เบื่อทำนาก็หาย อาจจะยากจะได้เจ้าคืนย้อนมา เจ้าคงโลกกับแสง เจ้าคงเพลินกับสี อยู่กับงานที่ดีมีกระจกห้องแอร์
ดอกเอื้องเอ่ยเคยงามบนพื้นดอยตั้งไปคอยเป็นน้ำมะเรือให้กับฉันดอกเอื้องเอ่ยเคยงามในหัวใจ ต้องจำทนยินยอมมอบกาย
กลับมาได้ไหน คืนกลับมาไม่สายไอ้พร้อมจะอภัยที่แล้วมา กลับมาได้ไหน คืนกลับมาไม่สายไอ้นี้ยังคอยไอ้น้องนั้นคืนบ้านเขา กลับมาได้ไหน คืนกลับมาไม่สาย
ไอ้งอจะอภัยที่แล้วมา
กลับมาได้ไหน คืนกลับมาไม่สาย
ไอ้นี้ยังคอยอีน้องนั้นคืนบ้านเฮา Take me to your heart, take me to your soul.
Give me your heart and hold me. Show me what love is. Be my guiding star.
It's easy.
Me to your heart.
สาวๆ ถูกกระชากใจใจสลายค่ะ ทีมของเทรนเนอร์เป๊กผลิตโชคค่ะ เด็กๆ มาตรงนี้ลูกขาเด็กๆขาเด็กๆ มาตรงนี้นิดนึงลูกอ่ะบอกชื่อเล่นและนามและอายุหน่อยลูกอ่ะบอกชื่อเล่นแล้วนะอายุ
สวัสดีครับ ผมชื่อชิโน่สุดหล่อนะครับ
อายุเท่าไหร่ลูก
รักนะจูบูจูบู บ่องตรง อายุ 10 ขวบนะครับ
<laughs> อายุ 10 ขวบแล้วนะคะชิโน่ต่อมาครับ
안녕하세요. 저는 아미입니다.
เน
สวัสดีครับผมอามี่ครับ
่
อายุ 10 ขวบครับ
อามี่10 ขวบค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อบูมครับ อายุ 9 ปีครับ
น้องบูม9 ขวบค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อชอนครับ ชอนสุดๆเลยครับ
นี่
<laughs> ครูฟ้าใสค่ะเชิญค่ะ
<laughs> ไม่ยอม
คือถ้าพูดถึงความหล่อเนี่ยนะคะก็คือหล่อทุกคนหล่อกันคนละแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงนี้เนี่ยความยากมันอยู่ที่เรื่องของจังหวะ เพราะว่าเราเป็นเพลงเก่าแล้วมาทำใหม่ ก็ครูขออนุญาตเดี๋ยวจะต้องตัดสินใจจากว่าแต่ละคนเนี่ยตีโจทย์กันได้แค่ไหน ในการจะร้องในการจะเต้น แล้วก็ทำสิ่งให้มันเข้ากับจังหวะ แล้วก็ความเป็นบอยแบนด์แต่ต้องบอกว่าตัดสินใจยากจริงๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ
ขอบคุณครูฟ้าใสครูใหญ่ค่ะเชิญค่ะ
คิดเหมือนกันแหละครับ เป็นทีมที่ตัดสินใจยากๆมากเลยนะครับ
ค่ะ
ผมไม่มีอะไรที่จะต้องพูดมากกันนะฮะทุกคนคงเห็นกับประจักษ์แล้วขอเอาเวลามาคิดนิดนึงนะว่าจะเลือกใครให้ได้ก่อนดีกว่านะครับ
งั้นคุณผู้ชมก็คงจะมีเรื่องที่คาใจอยู่เช่นเดียวกันช่วงหน้าค่ะเทรนเนอร์ตุ๊กวิยดาบอกว่ามีเซอร์ไพรส์สักครู่เดียวค่ะ